ติดของหลวงพ่อพูลเลยฮะ นะ เป็นดุลพินิจในการสร้าง
นี่พี่น้อยก็เดี๋ยวจะลากลับก่อนนะครับ
แล้วก็ตามด้วย
นี่ก็มีงานบุญครั้งใดเนี่ยโยมก็จะมาร่วมบุญร่วมกุศลตลอดนะครับ
สร้างภาพด้วยนะครับ
อย่าบอกนะดอกฟินหนีกลับไปแล้ว ดอกฟินกลับไปแล้วเหรอ ถ้ามันอยู่แถวนี้มันก็ต้องเสนอหน้าแล้วมันกลับไปแล้ว
ไป
เอ้ยมันลงหมอบยังอ่ะ ไอ้นี่ไม่ถึงกำไรไม่มีกำไร นะเสียแขก ไอ้พวกนี้
นะครับ เสร็จแล้วก็มา
ก็ลองโยมลองคิดสภาพเลยครับว่า1 ปีก็มีแค่ครั้งเดียวเหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านอยู่บนสวงสวรรค์และเราอัญเชิญท่านลงมาโปรด ปีละ1 ครั้งเท่านั้นนะครับ วางไปที่ผ้าเลยบนผ้าเลยครับวางบนเลยพี่น้อยวางบนผ้าเลยครับ วางบนจีวรท่านอย่างนั้นนะครับนั่นนะครับ นี่ก็ผู้มีพระคุณของวัดไผ่ล้อมทั้งหมดนะครับ วัดไผ่ล้อมมีงานบุญไม่ต้องบอกครับโยมมาเองทั้งนั้นนะครับ โชคดีนะครับพี่น้อยเฮียปิตินะครับ ตอนนี้ก็โยมก็บอกอยู่เรื่องเดียวครับ สุขภาพร่างกาย ต้องบอกว่าสุขภาพร่างกายนะครับ โชคดีนะครับเฮียปิติพี่น้อยครับโชคดีนะครับ
ลองลงมาอิ่มบุญนะครับ ขอให้
โชคดีครับคุณนายคิตตี้นะครับกลับก่อนนะครับ อธิษฐานใกล้ๆจับด้วย
อิ่มบุญมากครับอิ่มบุญ
เนี่ยแค่นี้โยมก็ชื่นใจแล้วนะครับ ที่
รอดได้ไหมเนี่ย ถ้
ไม่ต้องรอดหรอกรอดได้เหรอโยมจะรอดได้เหรอ
ารอดไม่ได้ก็แตะหลวงปู่หน่อย
เดินวนแล้วกันเดินวนหลวงปู่
เดินวนก็พอแล้วครับถือว่า
เดินวนไปแล้วก็กราบท่านไป
ได้รอดแล้วครับ
เนี่ยโยมอายุมากแล้วนะครับ
เพราะความศรัทธา นะเพราะความศรัทธาอย่างแท้จริง
โยมข้างหลังได้ลงยังครับ
ตั้งแต่
โยมฮะมายังทันครับโยมครับยังทันนะครับ รับจีวรด้วยนะครับโยมรับจีวรด้วยนะครับ
หัวหน้าธนทัศน์นำเด็กวัดด้วย
มีป่ะครับโยมข้างหลังนะ
ต่อไปก็เป็นลูกศิษย์นะครับ เรียกว่าทีมนี้เป็นทีมลูกศิษย์แล้วนะครับ
ทีมลูกศิษย์ครับทีมลูกศิษย์
ลูกศิษย์ลูกหาครับ
รวมถึง หัวหน้าช่าง
ถ่ายยุทธเรามีอาจารย์โตคอยถ่ายให้นะครับ โยมคิดสภาพนะครับใครที่อยู่ตอนท้ายของการทำพิธี เราเชิญท่านมาจากสวงสวรรค์ และเราก็ส่งท่านไปสู่สวงสวรรค์เนี่ย มันเป็นบุญนะครับโยมคิดดูให้ดีว่าหลวงพี่พูดถูกไหมครับ นี่อาจารย์ต้นตีศูนย์ก็มานะครับ
พ่อกราบหลวงปู่ครับ
มีเฮียยุทธนะครับ สิบ
พ่อ
บรมครูปู่เพชรฉลุกันนะครับ
ปู่เพชรฉลุกันนะ
ปรมาจารย์ใหญ่ของวัดไผ่ล้อมนะครับ ไปด้วยเจ๊ ไปแล้วเลยนะ
หัวหน้าฝ่ายต่างๆไม่ว่าจะทุกด้านนะหัวหน้าธนพัฒน์ต่างๆแล้วก็ทีมงานในวัด
เจริญพรโชคดีนะครับโยมมาริสลานะครับ หรือเจ๊เอย่านะครับ เจ๊ผู้ชอบสีม่วงเป็นจิตใจ เหมือนกับน้องสาวของพี่เบญจวรรณลิเตอร์ชอบสีม่วง มีซ้อนนกนี่ตั้งแต่อยู่วัดนี่ชีวิตก็มีแต่ความสุข ผัวก็รักผัวก็หลง
มีความสุขมากเลย
เงินทองได้เท่าไหร่ผัวก็ให้หมด ถูกหวยตลอดทั้งหวยไทยหวยลาว
เป็นคนดูแลใน